สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ
วันนี้นะไอตีกำลังตก
ตอนนี้ก็ใกล้จะเริ่มทำการแสดงแล้วนะ
เข้าได้เฉพาะรถเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เกิดอะไรขึ้น
จุดตรวจสภบ้านกลางเพชรบูรณ์
เกิดอะไรขึ้นแล้วตำรวจต้องเข้ามา
ขอกราบขอบพระคุณเจ้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรบ้านกลางเป็นอย่างสูง และก็กราบขอบพระคุณเจ้าที่สหสารวัตรทหารจากกองพลทหารม้าที่1จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
พาไปดูบรรยากาศภายนอกกันบ้างว่าเป็นยังไง
ออกด้านโน้นครับเวลาออก คนที่เข้ามาชูแขนหน่อย อ้าวถูกต้องครับ
นี่นะ3 ทุ่มยังคนยังเยอะอยู่นะ2
โอ้ นี่
ทุ่ม 2 ทุ่ม 45ไม่ใช่ 3 ทุ่ม
แม่ถ้าให้ผมค้นนี่ผมจะเลือกค้นเป็นคน เอารีบมานะครับรีบมารีบมาตอนนี้พิธีเปิดกำลังเริ่มดำเนินการ ประธานในพิธีคือเจ๊จูครับ เป็นคุณแม่ของสสจักรรัตน์ผู้ช่วยสสจังหวัดเพชรบูรณ์เขต2ท่านเป็นสจ จังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้
เอาออกใครจะออกออกด้านโน้นครับเข้าด้านนี้
อัปเดต ตั้งแต่1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มนะฮะ
ข่าวนี้จะออกไปทั่วโลกนะครับออกทางโซเชียลทางเฟซบุ๊ก <laughs> ทาง YouTube โอ้
ทาง YouTube
ว้าวกับบทึกสูสันว่าเด็กน้อยว่า ขอความกรุณานะครับเวลาถ่ายภาพเวลาจะแชร์ต่อนั้นเอาแต่สิ่งที่ดีๆนะครับสิ่งที่ไม่ดีอย่าแชร์ต่อก็แล้วกัน เอาแต่สิ่งที่ดีแชร์กันไป ถ่ายทอดกันไป
รถติดยาวเลยนะคุณ
เฮ้ยรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
รถติดยาวมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
ประธานในพิธีคือสจ
ทางนู้นกันนะ
อินทินันผู้ช่วยสจจังหวัดเพชรบูรณ์
ว่าเป็นยังไงนะฮะ
เป็นคุณแม่ของสสจักรรัตน์ผู้ช่วยสสจังหวัดเพชรบูรณ์เขต2
คือตั้งแต่1 ทุ่มนะครับจนถึงตอนเนี้ยประมาณ 2 ทุ่ม 45 FC นะครับแฟนคลับเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะต่อเนื่องจริงๆนะครับก็ปัญหาก็คือตอนนี้ก็คือถ้าใครรถมาเนี่ยหาที่จอดรถลำบากเลยนะครับ
เป็นใครไปไม่ได้ท่านรองผู้ประกันสายัน รองผู้ประกันโรงเรียนบ้านปางตะลุนนั่นเองครับ
นี่นะฮะรถตัดติดยาว ยาวเหยียด ของกินก็เยอะแยะไปหมดเลย นะครับ
ส่วนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
นี่ผมน่าจะมาถึงสุดทางแล้วเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะครับของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เดินทางมาในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะเดินกลับไปละนะครับให้ดูบรรยากาศ
ทางเบี่ยงด้านนี้นะครับ เข้ามายกแขนให้กรรมการดูก่อน
อ่ะไปเดี๋ยวเดินไปดูในงานกันนะครับ วันนี้วันที่ 9 มกรานะครับ เป็นวันก้าวแรกของปีนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับมีความสุข เฮงๆรวยๆปังๆนะครับคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนานะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ติดตามนะครับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ก็จะอัปเดตอะไรให้ทุกคนมาได้ดูกัน
นะครับบัตรสีเขียวหมดก็จะใช้เป็นบัตรสีชมพูแต่จะทำการกากบัตรไว้ นั่นก็คือว่าเราขายจากคนภายนอกนะครับขายจากคนภายนอก เอาปั๊บตรงไหนนะครับ ยกแขนให้กรรมการดูนะครับ
ทุกคนไก่ย่างอร่อยมากร้านนี้ การันตีสมบัติมาไก่ย่าง แต่พรุ่งนี้ผมเดินทางไปวิเชียรบุรีนะฮะทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะบอกไปคลิปที่แล้วละบอกอีกรอบขอบอกว่าขอร้านไก่ย่างวิเชียรบุรี ต้นตำรับหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกินกันนะครับ
สำหรับรถยนต์นะครับไปทางโน้นเนาะมันเต็มหรือยังนะที่จอดอ่ะ น่าจะยังไม่เต็มเนาะ
เชิญเลยครับสายบุญสายทาน
รถยนต์นั้นคันละ 40 บาทครับ ฝากเลยเพื่อความปลอดภัย
จะได้เกิด ผลดีกับตัวเอง
ไวๆหน่อย
พิซซ่าก็น่าอร่อยนะเมื่อกี้เจอร้านพิซซ่าน่าอร่อยมาก
จะเต็มคันละที่ยืนจะเต็มแล้ว เสียงนี้เป็นเสียงของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช้างโลดท่านชัยวัฒน์ขวัญพรหม
ช่วยดูแลความปลอดภัยของพวกเรานะครับมีคณะกรรมการหมู่บ้าน
เครื่องดื่มนั้นก็ เอาเป็นกระป๋องกระแป๋ง ภาษาเราไม่มีสระอีก็เขาเรียกว่าเบย
พวกเราได้ตั้งใจกันขึ้นก็ เวลาว่างๆก็ไปนะครับถ้าจะไปพร้อมกันก็จะแน่นหน่อยนะครับตอนนี้ก็รู้สึกในนามตัวแทนของชาวช้าง
เนี่ยนะทุกคนยังทยอยมาอีกเยอะมากเลยนะครับ
หวังว่า งานวันนี้ที่ท่านมา คงจะได้ความสนุกสนานกับ สาวน้อย บ้านแพงนะครับและก็ขอ ยังอ่านไปยังหน่วยรักษาความสงบทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านนะครับได้ทำหน้าที่ของท่านให้เต็มที่ตามที่พวกเราได้ประชุมนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อหมู่บ้านของเรานะครับและผู้ที่มาร่วมงานจะได้
เนี่ยหน้าประตู
ดูกันอย่างสบายใจ
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจริงๆนะถ้าใครดูคลิปผมตั้งแต่คลิป1คลิป 2นะฮะ
นะครับเพราะว่า เป็นเกียรติประวัติของหมู่บ้านของเรานะครับจัดงานจะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและคนผู้ดูผู้ฟัง
ตอนนี้พิธีเปิดกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ที่มาร่วมงานนะครับ เราจัดงานวันนี้ถ้างาน
FC รออยู่นะเนี่ย
หลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นจะเป็นการจับ
ใหม่ เรื่องใหญ่โครงการที่ทุกท่านอยากจะ
รางวัล นะครับเป็นพัดลม15ตัว
ที่นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านกำนัน
ใครจะโชคดีจำ
แกะ
หางเลขตัวเองไว้นะ
อยุธยาเพื่อนของผมเองที่เจ
จำหมายเลขไว้
นำทีมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานะครับโชคดีนะครับ
ส่วนหนึ่งจะฉีกใส่กล่อง
ที่ท่านได้มาจัดคณะ
อีกส่วนหนึ่งก็จะท่านเก็บไว้ให้ดี
สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้พวกเราได้
เนี่ยตอนเนี้ยรถเข้ามาไม่ได้ละ
ใครที่จะเข้าจะออก
ชมกัน วันนี้ก็
ให้ปั๊มทุกคนนะครับปั๊มที่แขนใครจะเข้าจะออกโชว์แขน
ไม่รู้จะกล่าวอะไรมากจะกล่าวมากแล้วคงยังไม่ถึง3 ทุ่มนะครับก็ขออาราธนาคุณ
ค่อย ไปซื้อลูกชิ้นได้เด้อสนะกลับเข้ามาก็ยกแขนแล้วปั๊มแล
พระ พุทธเทวราชกุ้ญชร
วค่อยโดนปั๊มแล้วอย่างนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ
ประธานพรมงคลนะครับที่พวกเราได้ตั้งใจสร้างขึ้นมาและก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรา
ยัง บัตรอยู่ข้างโน้นไปซื้อข้างโน้น
จะได้คุ้มครอง
ครับ บัตรฮัลโหล
ให้
เฮ้ยมิสเตอร์
ทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับได้มีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้า
โอ้โห น้าแดงน้าแดงอยู่ไหน
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้
น้าแดงน้าแดง
สม
อ่ะไปดูข้างในกันหน่อยนะครับไปดูข้างในกันหน่อย
ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ
สามีของท่านมานำแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่าน นายกชัยวัฒน์ผลพงษ์เป็นอย่างสูง
มิสเตอร์ทิโมแมคคเนน
นะครับที่ได้กล่าว
แมคคเนน
อนุโมทนาบุญ
หนูแดงอยู่ไหน
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตกล่าวเรียนเชิญ
มาหาสามีของเธอหนูแดงหนูแดง สามีของเธอ
ผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรบ้านกลางครับท่านพันตำรวจเอกธีรพงศ์ผลนาคครับได้กล่าวอนุโมทนาบุญขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
มิสเตอร์ ทิโม แมคคเนน
เปิดได้เริ่มแล้วนะครับพิธีเปิด
ครับ ครับ กราบเรียนท่าน
ครับผม
กิติวันผู้ช่วย
โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะอัปเดต
เพชรบูรณ์
กันเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมอยู่ <laughs> ผมไม่ได้ไปหลังห้างนะผมอยู่หน้าเวทีนะฮะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสวัสดีครับ
ขออนุญาต